วันนี้จะพาไปเก็บกาแฟนะครับ ไปกัน
สวัสดีค่ะ มาเบิ่งนะคะ สวนกาแฟปลูกในเมืองร้อนศรีสะเกษกันเองนะคะ ว่ามันสิเป็นคือทางภาคเหนือภาคใต้เขาปลูกบ่อ่า ไปดูกันเลยจ้า สวนกาแฟที่เราปลูกด้วยความทนุถนอม จนวันหนึ่งเขาเกิดดอกออกผลมีผลผลิต วันนี้ครอบครัวเราได้มาเก็บกาแฟที่สวนของเพื่อนบ้านเรานะคะ ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษและนี่คือผลผลิตของกลุ่มวิสาหกิจเกษตรอินทรีย์ตามรอยพ่อหลวง เป็นความภาคภูมิใจของเราที่เราได้ผลิตกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษกาแฟแดนลำดวนที่เราภาคภูมิใจ เป็นกาแฟที่ขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษเพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะคะ ที่วิสาหกิจเกษตรอินทรีย์ ตามรอยพ่อหลวงของเรา เราผลิตกาแฟด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำให้รสชาติความเป็นโรบัสต้า ให้ท่านได้ชื่นชม ให้ท่านได้ชวนชิมด้วยกัน แวะมาชมนะคะ